มีโอเปอเรเตอร์อะไร skin ดีๆบ้างเนี่ย ทำไมมีมันแจกฟรีแค่นี้เอง ไหนไปดู ที่ร้านค้าสิ เฮ้ย เฮโตดากอนบีทเบทเบลตลมหายใจมังกร แมทเคมิด ไหนดูสิ เฮ้ยเท่ว่ะ อันนี้มีโอเปอเรเตอร์เอ้ย Talon น่าสนใจ ไหนดูดิ เฮ้ยเท่ ใช้ได้ แต่ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวถ้า finishing อะไรเนี่ย เย็ดโด
Wow.
เรียกหมากัดคอ ได้แล้วได้แล้ว ไหนมาดูสิว่า
Oh yeah!
กูได้ Battle Pass up เลย เฮดโด อย่างเท่ ไหน หุ้ย เถื่อนจังวะ
ทำไมเสียงมันดังจังวะ โอ้ยเหี้ยใกล้ถึงว่าใครขึ้นได้นี่แบบเป็นราชา
จังหวะนี้ต้องเดือด
เดือดแน่ๆรอบนี้
สุดท้ายเหี้ยแห้งเลยถ้าเราขึ้นไม่ได้นะเหี้ยเอ้ย ทำไมหน้ามึงมันเหมือนแบบ
บักมอน
เหมือนเล่นของเลยไม่ว่าหน้ามึงเหมือนไอ้นั่นน่ะปู่มหามุนี
<laughs> ใช่แล้วว่าลง
เออ
อ้าววาย
เยอะไหมกู
เยอะปะ
น้องเป็นเจ้า
ตัดร่มกูตัดร่ม
ตอนเราจะแพ้ไม่ได้นะ
กูมันตัดร่มพุ่งลงไป
เออเรา
เราคุมที่นี่มานานขนาดไหน
กลาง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 
พวกมึงต้อง
กูขึ้นได้กูขึ้นได้
กูขึ้นได้
เอากูหลงยิงมึงกูหลงยิงกูหลงยิง
เฮ้ยเฮียพ่อมึงไง
มาทางลงอยู่ไหนวะ
ด็อก
Hey, that's pretty good.
อยู่ตะขาบเฮีย
ดาวยิงดาว จุดแคมป์โคตรดีอะตรงเนี้ย
ว้ายเฮียพ่อมึงตายสัตว์
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
กูกลางโคเวอร์
เฮ้ยข้างบน
ข้างบนเฮ้ย
มันอยู่
เอากูว่าจะเอาหมากัดซะหน่อย
โอ้กูอยากฆ่าบ้าง
มันตายเลย
เออมันตาย
เฮ้ยใครชุบตัวเองอ่ะ
ข้างบนเหรอ
มันจะเฮ้ยกูอยากยิงอยากยิง12 เมตรมันอยู่บนหัวเราอะ11 เมตร
ไอ้พวกนี้มันชอบทำอะไรบนหัววะ รอบนี้ขอให้มันมีไอ้ที่เรียกตังตรงนี้
ก็มันลงหัว
ใครยิงเฮียข้างบนหัวกูวะ
ใครร่วงลงไป
เฮ้ยมีคนรอดมามีคนรอดมาตรงไหน
ร่วงไปไหนเราก็ไม่รู้ เจ็ด เธอ
หมายถึงโรงเรียนเนี่ยแหละคิดแต่ไม่ถึง
เออเหี้ย
ยิงเฮียอะไรกันมันชิบหายเลยกูยิงเป็นควยอะไรกัน เอ้ยเฮีย
อุ้ยไอ้รูปถุงตังไหมเอ้ยเฮ้ยตรงเราเดือดตรงเราเดือดตรงเราเดือด
โอ้ย
มีคนมีตังสุด
เดือดอะไร
มา
ข้างบนหัวเราปะที่มันมีตังเยอะเนี่ย
กูไม่รู้อ่ะ
เอื้อนมันนี้
เออมัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอ่ะ
มันมีแปดจุด
แถวแถวเรา
8.1 เมตรอยู่บนหัวเราอ่ะ
เออนั่นแหละ
ไม่บนหัวเรามันอยู่มันแคมป์ด้านบนเหี้ย8.1
เฮ้ย
เมตร
เออเสียงอะไรเสียงอะไรมีคนเหินมามีคนเหินมาเออ มันลงไปข้างล่าง
ไม่ได้เว้ย
ตาย
มึงยิงมันตายกลางอากาศได้มึงเห็นไหมนะมีคนวิ่งอยู่กลางทุ่งน่ะ
ยิงมันดิยิงมันดิ
ยิงไม่โดน
เฮ้ยข้างบนมีว่ะ เยอะด้วย
ข้างล่างโดดลงมาข้างล่างโดดลงมา
เยอะด้วยมันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่างหนึ่งตัว
เว้นดักเอาไว้
เฮ้ยมันยืนนี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาหมากัดแม่งเลย
ยิง
เอาหมากัด
โอ้ยเหี้ยเสียงหมา
กัดคอมัน เฮ้ย
เสียงหมามันก็เสียงดังเลยสัส
จริงเหรอ
เออได้ยินมาถึงข้างล่างเลย
ข้างบนเคลียร์แล้วเว้ยกูเคลียร์ข้างบนให้แล้ว
ลงโดดลงมา
เดี๋ยว
มึงโดดไปข้างล่างก็ได้ เออใครยิงมันขึ้นมาแล้วเหรอ
ไหนวะ เฮ้ยกูโดนยิงจากข้างล่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอเออ ได้โอ้
ข้างล่างยิงข้างล่างช่วยกูหน่อยยิงข้างล่างช่วยกูหน่อย
เออกำลังไปกำลังไปเล่นอยู่
ยิงข้างล่างให้กูหน่อยยิงข้างล่างให้กูหน่อยมันยิงกูอยู่อะ
ไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
ตรงไหน
ตรงมุมอะตรงมุมถนน
มุมไหนวะไม่เห็นอะ รับ
มาขึ้นมา
เอาเฮ้ย
กูหลงใช้ปืนพกมันขึ้นมามันขึ้นมา
มันไปทำเหี้ยกันตรงนั้นเฮ้ยเฟน ก็แตกก็แตกก็แตก เฮ้ยสองตัวสองตัวเฮ้ยมันตายมันตาย
บอสหมู
มันน็อกมันน็อก
หมูนี่
มาโดนระเบิดกูน็อก
หมูน่ะ
นั่นไงนั่นไงตรงนั้นน่ะเอาเฮ้ย
หมูอ่ะ
เอาใครปาระเบิดมาใครปาระเบิด
เอา เฮ้ยหลังหลังเราตังบักโอ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาไหนไหนไหน เออ
เฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยกูโดน
กูโดนไฟลวก
ใครปาใครปาวะ
ตัวอะไรขึ้นมาปะวะลงไปดูดิ
เฮ้ยนี่ไง กูขอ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 ไอ้ส้นตีน
ทำไมมันตายวะ
กูจะเอาหมากัดโอ้ย
มีใคร มีใครมีเกาะให้กูไหม
ใช้หมดแล้ว
บัว
แล้วตังตรงนั้น
มัน
มันเจ็บไม่ได้เหรอ
มันบั๊กหลายที่แล้วมัน
ไอเชี่ยมันเยอะนะเนี่ย
เกมมันควรแก้กันนะเนี่ย
เฮ้ย อยู่ข้างบนน่ะ
ให้กูฆ่าตัวตายไหม
บ่อยา โอ้ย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 ไอ้โปโปโป
<laughs>
บาส
ฮะ
ไม่มีอะไรกูก็จะขอกระสุนแต่ไม่ต้องกูจำได้ว่ากูมีคลังแสงอยู่
เอา top 10เฉย เอาเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
เกือบตายสัตว์เกือบตายนิดเดียว
มึง
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รอดมึงไม่รอดกูบอกเลยมึงไม่รอด
บอสมีคนลงไปซ้ำมึงด้วย บอสสองตัวข้างหลังมึงอ่ะ
ดาวมึงโดนหมากูกัดเอามึงเป็นเหี้ยกันกด
แล้ว
พี่บอสมึงตายดิพี่บอสมึงตายมึงตาย
give up ทำไม
มันจะได้รูดสลิงขึ้นมาแล้วกูยิง
จัด
เฮ้ย
นี่ อยากเอาจบ
เฮ้ยมันจะตายแล้วอะตรงนั้นอะ
เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย
เอ้ย
เออโดน
บอสมึงอยากเห็นคลังแสงของแท้ไหม
ตาย เดี๋ยวกูติดอยู่ข้างบนช่วยกูด้วย
มันจะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
<laughs> ลองวัดกับฟังเนี่ย
ไม่มีใครขึ้นเลเวล
เออได้ยิงฟรีหลายตัว
ไม่มีใครขึ้นเลเวล
เมื่อกี้มันขึ้นมาทั้งสองตัว
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮีย
มึงปล่อย
มึงโดนหมากูกัดแน่ กูตกใจเฮียเดินเดินอยู่มาจากไหนไม่รู้
มันขึ้นมาด้านบนเดี๋ยวมันไม่ขึ้นมาด้านบนไอ้เหี้ย
ก่อแตก
ไม่เป็นไรคืนนี้ยาวไปยาวไปเมื่อวานนี้พวกมึงนอนกันตอนไหนวะ
ตีสอง
ตีสองเที่ยงเลยเราเลิกเล่นกันตอนตี
เออนะ
3
เออ
เมื่อวานนี้กูนอน6 โมงเหี้ย
6 โมงเช้า6 โมงเย็น
6 โมงเช้า บอกว่ามึงก็ไป
เอ้า ไอ้เหี้ยเราขึ้นที่ 5เฉยเลย
อ่านมันไปดูวันพีซเอ้าเราขึ้นที่5ได้ไงน่ะ
ไม่รู้กูไปเก็บตังค์มาไง
มันไปเอา scope แบบนี้มาได้ยังไงวะ
ไหนสโคปอะไร
เนี่ยกูอยากได้ scope แบบนี้มันชื่ออะไร
ไหนวะ
ไหนอ๋อไฮบริดไง
ของปืนกาวอะ
กูมีอ๋อ
อ๋อ
เพื่อนกูหาย
บาง
มันอยู่นี่
บาง
เฮ้ยเสียงขโมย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 
บางปืนมันเป็น
อย่าเป็นอย่ากูจะเอาหมากัด
เอาเลยเอาเลย
เอาไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ขำนะ
หมาก็หิวลาบ800,000แล้วไอ้สัตว์ไม่ทำเหี้ยเลย เออติด
โอ้ไอ้เหี้ยกูว่ากูคมเกินไปไอ้สัตว์เอ้ยกูตาย ไอ้พวกขัดความเจริญมึงดูดิบอสไอ้พวกไม่มีมารยาทในการยิงปืนน่ะมันเป็นอย่างนี้เลย
เอ้าขึ้นล้านหนึ่งแล้ว
ไอ้ที่เรา ตั้ง 1 ล้าน เอ้า
เหี้ย
จริงเหรอ
แค่แคมป์อยู่ที่เดิมก็ได้ตังค์ล้านหนึ่ง
ไม่เป็นไรเราไม่ได้
ล้านหนึ่งอยู่อันดับ6
โคตรสบาย
เหี้ยที่หนึ่งมันมีกี่ล้านวะ
แค่อันดับหนึ่งแม่งเท่าไหร่แล้ววะไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวอะไรขึ้นมาตัวอะไรขึ้นมาตัวอะไรขึ้นมายิง
ว้าว
ไม่ทันแล้ว
ช่างแม่มัน
มันยิงมัน
กูโดดแล้ว
กูโดดลงมา
กูโดนยิงน็อกอยู่ข้างบนไอ้สัส น่าจะเฝ้าแล้วก็ยิงมันอยู่ด้านล่างไอ้เหี้ย
ได้เท่าไหร่วะ
โอ้คอมแบทกู2,900เองไอ้เหี้ย
เฮ้ย30,000แน่นอนไอ้เคีย 28,000
อุ้ยเหี้ยทำไม 36,000กู 36,000ได้ไงวะ
28,000 กูได้ยิน 28,000
กูได้36,000
จริงเหรอ
มึงได้เยอะมึงมีตังค์
เออ กู
ตังเยอะ
หลาย
36,000ทั้งที่กูคิวน้อยไอ้เหี้ย
ตังมึงเยอะ
ตังค์หลาย
เออ